คนร้ายย่องเบากลางดึกงัดตู้หยอดเหรียญเครื่องซักผ้าตู้น้ำมันหยอดเหรียญกวาดเกลี้ยงทั้งเงินและน้ำมัน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้รับแจ้งว่าที่บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ แปด ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด มีเหตุลักทรัพย์ขโมยเงินตู้หยอดเหรียญเครื่องซักผ้าและตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญ หลังรับแจ้งแล้วทางเจ้าที่ตำรวจสายตรวจและร้อยตำรวจเอกปรัชญาพินรัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงและชุดสืบสวนอำเภอเขาสมิงร่วมกันออกตรวจสอบในที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบนายมีชัยนันทพันธ์อายุ หกสิบ ปี เจ้าของบ้านได้ยืนรอเจ้าที่ตำรวจหน้าบ้านและได้พาไปชี้จุดเกิดเหตุเครื่องซักผ้าจำนวนสองเครื่องและตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญอีกหนึ่งเครื่อง สภาพถูกคนร้ายงัดช่องเก็บเหรียญขโมยเงินสดไปกว่า สามพัน บาท นอกจากนี้ตู้น้ำมันหยอดเหรียญคนร้ายยังดูดน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า จำนวน ห้าสิบห้า ลิตร ที่ขายลิตรละ สามสิบแปด บาท รวมมูลค่า สองพันเก้าสิบ บาท ไปจนเกลี้ยงถัง นายมีชัยได้เล่าว่าในช่วงเช้าประมาณ หกนาฬิกามีลูกค้ามาเติมน้ำมันและพบถึงว่าผิดปกติ น้ำมันเติมไม่ออกจากเครื่อง จึงได้มาตรวจ และเติมน้ำมันซ้ำไปอีกรอบก็ไม่สามารถเติมได้ และมาตรวจพบว่าด้านหลังมีร่องรอยการถูกงัดฝา จึงได้สอบถามคนในบ้านว่ามีใครมาเปิดฝาหรือไม่ โดยคนในบ้านบอกว่าไม่มีใครมาเปิด และเมื่อตรวจสอบดูอย่างละเอียดก็พบว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยเงิน และน้ำมันไป ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรก ตนเองถูกคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ ร้อยตำรวจเอกปรัชญาพินรัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง จึงได้ทำการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเบื้องต้น พร้อมทั้งสอบถาม เจ้าของ และการพื้นที่บริเวณลักทรัพย์ก่อนที่จะแจ้งตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เข้ามาตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม พร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณโดยรอบๆในละแวกนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง คนร้ายออกอาละวาดอีกรอบขโมยบอนสีหลายที่วอนเจ้าที่เร่งจับ ตอนนี้อยู่อย่างหวาดระแวง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าว ได้รับการติดต่อจากนางสาวขวัญเรือนดาราพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ สองทับสองห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราดว่ามีคนร้ายตระเวนลักลอบขโมยบอนสีตามบ้านเรือนประชาชนหลายหลังคาเรือน ที่บริเวณปากซอยเล่าโล้หมู่ที่ ห้า ตำบล ท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้ง ได้ลงตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุโดยนางสาวขวัญเรือนดาราพงศ์พร้อมเพื่อนบ้าน ได้ยืนรอผู้สื่อข่าวก่อนที่จะนำไปชี้จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งเปิดเป็นร้านขายต้นบอนสี ซึ่งต้นบอนสีของนางสาวขวัญเรือนถูกคนร้ายขโมย จำนวนสี่ต้นประกอบด้วยต้นสหัสเดชะจำนวนสามต้น และไก่ราชาวดีจำนวนหนึ่งต้น ซึ่ง ขายอยู่ต้นละแปดร้อยบาท โดยขณะที่คนร้ายกำลังขโมยนั้น กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ โดยเป็นช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีของคืนที่ผ่านมา โดยพบร่องรอยรองเท้าคนร้ายที่เข้ามาด้านข้างของตัวบ้านก่อนที่เดินมาหน้าบ้าน ย้ำเปิดผ้าสแลนที่กั้นเป็นประตู เอามือล้วงเข้ามาหยิบกระถางต้นบอนสีที่วางอยู่หน้าบ้านจำนวนสี่ต้น โดยคนร้ายลักษณะผอมสูง สวมใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวสีเข้ม ใส่รองเท้าบูท และสวมใส่หมวกที่มี ผ้าปิดบังใบหน้า นางสาวขวัญเรือนดาราพงศ์ผู้เสียหายกล่าวว่าต้นบอนสีของตนเองที่ถูกขโมย ได้ถูกขโมยเป็นครั้งที่สองแล้ว โดยครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หายในลักษณะเดียวกันคนร้ายแอบมาขโมยตอนกลางคืน ใช้ยานพาหนะเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสามล้อ เข้ามาจอดอยู่ริมข้างบ้านและเดินเข้ามาทางเดียวกัน ลักษณะคนร้ายน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ครั้งที่แล้วขโมยต้นสหัสเดชะกับต้นบอนสีกวนอิม ซึ่งครั้งที่แล้วได้แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ภาพวงจรปิดก็มีและให้ไปแต่ก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ โดยครั้งนี้คนร้ายมาลงมือแบบเดิมอีก นางสาวขวัญเรือนยังกล่าวว่าการถูกขโมยบอนสีครั้งนี้ตนรู้สึกถึงความเสียใจ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิด ที่ตนเองเตรียมตัวจะไปทำบุญตั้งแต่เช้า แต่ตื่นมาพบว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยบอนสีไปอีก และต้นบอนสีหายส่วนใหญ่จะเป็นต้นที่มีราคาสูงตนเองไปหาซื้อมาจากจังหวัดระยอง ก่อนที่จะนำมาเลี้ยงให้โตและจะนำมาขายต่อ แต่เมื่อมาถูกขโมยแบบนี้ก็ขาดทุน ทั้งต้นทุนที่ซื้อมารวมถึงน้ำมันต่างๆ ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ตนเองก็ไม่ค่อยมีเงินลงทุนมากนัก ซื้อมาแต่ละครั้งก็เอามาแค่อย่างละสามต้น แต่เมื่อมาถูกขโมยไป จึงอยากให้เจ้าที่ตำรวจติดตามตัวคนร้ายให้ได้สักที ชาวบ้านหรือคนที่ค้าขาย จะได้อยู่กันอย่าง เป็นสุขสักที ตอนนี้ต้องนอนผวาไปหมด ขนาดเปิดไฟหน้าบ้านจนสว่างไสว แต่ก็ยังไม่รอด และยังฝากไปถึงเทศบาลท่าพริก ให้มาดูกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ที่เสาไฟฟ้า ปากซอยเล่าโล หน้าบ้านเกิดเหตุติดไว้สามตัว แต่ใช้ไม่ได้สักตัว ถ้ากล้องใช้ได้จะเห็นทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีต้นบอนสีของชาวบ้านที่บ้านเลขที่ สองทับสองหก ที่อยู่ติดกันหายไปอีกสามต้น และบ้านเลขที่ ห้าทับสิบ หมู่ห้า ตำบลท่าพริก ห่างกันไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ถูกคนขโมยต้นบอนสีไปเช่นเดียวกัน เป็นต้นแก้วสารพัดนึกสองต้น เสน่ห์จันทร์สองต้น และถุงเงินถุงทองสองต้น โดยบางต้นถูกถอนต้นไปเหลือเพียงกระถางทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า โดยคาดว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันที่มาขโมยเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งผู้เสียหายทั้งหมดจะรวมตัวกันมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดต่อไป
ก็จริงนะที่เราทุกคนล้วนมีทางเดินเป็นของตัวเอง ทางใครก็ทางมัน แต่เราทุกคนล้วนเดินอยู่บนทางเดียวกัน ที่บางคนก็เป็นทุกข์กับทางนี้ บางคนก็เป็นสุขกับทางเดียวกันกับคนที่ทุกข์ ขึ้นอยู่กับใคร จะพิจารณาเห็นธรรมเห็นโทษ ในทางเดินของกันและกันอย่างไร เราทุกคนล้วนอยู่ในทางเดินของความเกิด แก่ เจ็บและตาย แต่ขึ้นอยู่กับใคร ที่จะเห็นโทษเห็นภัย แล้วเกิดสติปัญญาบนทางเดินนี้ ขึ้นอยู่กับใคร ที่จะไม่พิจารณาเห็นโทษ หวังแต่จะเอาความสุขบนเส้นทางเดินชีวิต แต่เมื่อไม่ได้ดังใจ ก็เกิดความเร่าร้อนและเสียใจ ทางเดินของชีวิต เราทุกคนเดินบนทางเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับใครจะหาความสุขหรือทุกข์บนทางเดินนั้น ทางใครก็ทางมัน ทางแห่งความสุขและทางแห่งความทุกข์ ที่ทุกคนก็ล้วนแต่เลือกสรรเองทั้งนั้น งานปฏิบัติธรรมประจำปี ที่วัดแหลมหิน จังหวัดตราด เราทุกคนล้วนแต่มีเส้นทางเดิน เดินบนทางเดียวกัน ร้องไห้ เสียใจ ดีใจ ได้สติปัญญาล้วนเกิดจากเส้นทางนี้ ขอให้เราท่านทั้งหลาย พยายามเถิด เพียรให้มากเข้าไว้ เพราะเวลาของชีวิตมีจำกัดเหลือเกิน ปฏิบัติธรรมในแต่ละปี เราได้เห็นทุกย่างก้าวของทุกลมหายใจ ที่กำลังเป็นไป เพื่อหวังความเจริญของตน ขอสิ่งเหล่านี้จงเป็นบารมีแก่เราทุกๆท่าน เจริญพร